นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงกรณีที่สหรัฐส่งหนังสือแจ้งเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทยที่อัตรา 36% ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาของทีมไทยแลนด์ โดยในส่วนของกระทรวงแรงงานเรื่องนี้ไม่อยากให้กังวลมากเกินไป เพราะสถานการณ์ที่ผ่านมาในไทยมีสถานประกอบกิจการเปิดใหม่และปิดตัวลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ก็ตาม แต่ทุกๆปีมีอัตราการจ้างงานมากกว่าอัตราการเลิกจ้าง เพราะฉะนั้นการขึ้นภาษีถึงจะมีผลกระทบ แต่ก็คิดว่าอัตราการจ้างงานของไทยยังคงเป็นบวกอยู่ นายพงศ์กวินยังได้อธิบายถึงกรณีที่หลายคนกังวลว่าวันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเรื่องภาษีสามารถทบทวนได้ตลอดเวลา ไม่ได้แปลว่าหลังวันที่ 1 สิงหาคมจะไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีก ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานมีการประเมินในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จะมีมาตรการหรือแนวทางดูแลเรื่องนี้อย่างไรนั้น นายพงศ์กวินบอกว่าได้มีการเตรียมการอยู่แล้ว แต่ในรายละเอียดขอยังไม่พูดถึงเพราะยังมีเวลาอยู่ ย้ำว่าพร้อมรับมือและมั่นใจว่าไทยสามารถเจรจากับสหรัฐได้แน่นอน